มีใครมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ที่สุดท้ายอะค่ะที่พระอาจารย์บอกว่าที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเรื่องการฟังไม่ฟังฟังทั้งไม่ฟังใช่ไหมคะทำไมถึงเป็นจุดสุดท้าย ตรงนั้นนะคะพระอาจารย์
ก็เหมือนกับมานะสามอะ มันยังมีตัวตนอยู่ไง เพราะพอเราดูอตมยตาเนี่ย ละผืนนาใช่ไหม ผืนนาต้องมีลำแสงมีรัศมีไปตั้งถูกต้องไหม ดังนั้นละในส่วนผืนนาเนี่ยละรัศมีละได้ยังใช่ไหม ดังนั้น มานะ มันมีตั้งแต่รัศมีแล้ว เพราะว่าเห็นว่าวิญญาณเป็นตนตนเป็นวิญญาณวิญญาณมีในตนตนมีในวิญญาณเนี่ยมันส่วนนี้ไง ส่วนรัศมีไงถูกต้องไหมล่ะ ดังนั้นส่วนรัศมีเนี่ยคือกิริยาที่รู้แจ้งคือวิญญาณเนี่ย มันไม่ได้สนใจอารมณ์นะ มันสนใจว่ารู้ ว่ารู้ขึ้นมารู้เป็นตนน่ะ ดังนั้นคนทำอรูปได้เนี่ยมันแทบไม่มีกิเลสแล้วกิเลสมันละได้หมดแล้วอ่ะทั้งรูปทั้งอรูปมันวางได้หมดแล้วอ่ะ แล้วมันใช้อธรรมยตาละอรูปอีกทีนึงอ่ะ ใช่ไหม แต่ยังเหลือ ความเป็นตน นะความเป็นตนในวิญญาณ ในลักษณะรูปธรรม จะดูอะไรนี่ไงผู้เจ้าชี้ให้ดูไง ไม่งั้นท่านจะบอกว่าให้อริยสาวกผู้นั้นน่ะเสพตโยสติปัฏฐานาหรอใช่ไหม เพื่อละในส่วนนี้เพราะนั่นคือกิเลสที่เขายังเหลือ จะชี้มรรควิธีมาทำอะไรถ้ามรรควิธีนั้นละกิเลสที่ละได้แล้ว กิเลสที่ละได้แล้วจะไปเอามรรควิธีมาละทำอะไรอ่ะ เหมือนโยมจะไปสอนพระอรหันต์โยมจะไปสอนอะไรถ้ามันเขาละได้หมดแล้วอ่ะ ใช่ไหม ดังนั้นก็ต้องสอนเครื่องมือที่เพื่อใช้ละกิเลสในส่วนที่ ยังละไม่ได้ ดังนั้นเราก็ต้องมองให้ออกว่าที่ที่พระองค์สอนตรงนี้คือกิเลสในส่วนที่ยังละไม่ได้นั่นเอง ถูกต้องไหม เพราะเขายังไม่ใช่อรหันต์นะ เขาแค่ ละในส่วนผืนนาปราณีตได้ โดยใช้อตมยตา นะ ดังนั้นตรงนี้ เราไม่รู้หรอกนอกจากพระพุทธเจ้า พอพระพุทธเจ้าจะมองออกว่าลักษณะอย่างนี้เป็นกิเลสแบบไหน ก็จะวางไว้ให้หมด นะ เหมือนความตระหนี่เนี่ย ถ้าโยมตระหนี่ทรัพย์ นี่หยาบละเอียด ก็มองว่าเป็นหยาบ เป็นกามธาตุถูกต้องไหม แต่ถ้าตระหนี่ความรู้ล่ะ ไม่อยากให้ความรู้อ่ะ นะ มาขอไม่ให้อ่ะ ไม่บอกอ่ะ อย่างเงี้ย ไม่เกี่ยวกับทรัพย์เลยอ่ะทรัพย์ก็เอาไปสิ ให้ไม่ได้หวงอยากได้ทรัพย์ไป นะ แต่ความรู้ไม่ให้ เห็นนะ ปราณีตกว่าไหมล่ะ ปราณีตกว่า ใช่ไหม อย่างเงี้ย
ก็คือการฟังก็คือเขาจะต้องฟังใช่ไหมคะพระอาจารย์ เขาถึงจะหลุดพ้นได้
เขาจะต้องไม่มีตัวตนในขณะที่เขาสอน
อ๋อ
สอนคนสอนไม่ใช่สอนคนฟัง สอนผู้สอนถึงบอกว่าเธอจะเป็นผู้สอนที่เลิศ ฝึกบุรุษวิ่งได้8ทิศ สอนสัทธาสัตถุสอนผู้สอน ตถาคตศาสดาเป็นผู้สอนที่เลิศ กำลังสอนผู้สอนที่จะสอน ต่อจากท่านออกไปเนี่ยเธอต้องทำอย่างนี้นะ เนี่ย เข้าใจไหม ถูกต้องมาเพราะเธอจะไปเจอคนไหนเจอกลุ่มไม่ฟัง ไม่ฟังและฟังและเจอกลุ่มฟังนี่ต้องเรียงลำดับตามพระเจ้านะพระเจ้าเรียงไม่ฟังมาก่อนนะ ไม่ฟังแล้วเวลาท่านพูดสองอันคู่ท่านจะบอกไม่ฟังแล้วค่อยฟังค่อยฟังนะ นี่จะเห็นการพระเจ้าจะเรียงไม่ลัดลำดับเลยถ้าพูดไม่ฟังก่อนจะเริ่มไม่ฟัง ใช่ไหมพอจับสองอันมาคู่กันพระเจ้าจะพูดไม่ฟังก่อนแล้วก็ค่อยฟัง แล้วจากนั้นก็เป็นฟังล้วนนี่เห็นนะ นี่คือระเบียบถ้อยคำของพระเจ้าจะไม่มีพลาดเลย เนี่ยใครจะพูดได้อย่างนี้โยมใช่ไหม เป็นไปไม่ได้เลยสาวกเนี่ยใช่ไหม คือละเอียดมาก แล้วต้องใจเย็นมากจริงไหม โหต้องเย็นเป็นเจี๊ยบเลยนะน้ำแข็งเลยนะแบบ ต้องไม่มีโทสะไม่มีแม้แต่นิดเดียวไม่งั้นธรรมะสเปะสปะหมดใช่ไหม ผู้เจ้า ใช่ผู้เจ้าถึงบอกไงถ้าเธอตั้งสติไว้อย่างเงี้ย การสอนเธอจะสุดยอดเลยใช่ไหม เธอจะแยบคายไงเธอจะ แล้วก็ เลี้ยง ผู้ฟังที่มีศรัทธาที่มีอินทรีย์ในทุกระดับได้หมด ใช่ไหม เพราะคนมีอินทรีย์ไม่เท่ากันนี่ ขณะที่สอนไปสอนปุ๊บไอ้นี่เข้าสมาบัติได้เลยอ้าวก็เป็นได้ใช่ไหม เห็นไหมไอ้บ้านนี่ไม่ยอมฟังเว้ย มันเข้าสมาบัติไปแล้ว ก็เหมือนพระอานนท์น่ะ ใช่ไหมมาเตือนผู้เจ้าบอก พระผู้มีพระภาคปฏิสันถานกับหมู่ภิกขุเถิดนะหมู่ภิกขุมาพร้อมแล้วนั่งกันเงียบหมดเลย นะ เตือน3 รอบ รอ4 32รอ12ชั่วโมงแล้วผลที่ท้ายไปบอกผู้เจ้าผู้เจ้าเราเข้าอเนชาสมาบัติกันเรียบร้อยนะคุยกันเรียบร้อยแล้วอะเห็นนะ ตอนนั้นคนไม่รู้ก็ ทำไมไม่ทำอะไรกันนะมันนั่งเฉยๆทำอะไร ผู้เจ้าถึงบอกอย่าดูหมิ่นความนิ่งอย่างอริยะ นี่ <laughs> ใช่ไหม เนี่ย
พระอาจารย์เนี่ยเราอย่างกลุ่มไม่ฟังเนี่ยโยมเข้าใจค่ะว่าคือเขาไม่ฟังเลยใช่ไหมคะแต่ถ้าเผื่อกลุ่มไม่ฟังเราก็ฟังนี่หมายความว่า เป็นคนคนเดียวกันหรือว่าเป็นไปเจอทั้งกลุ่มไม่ฟังก่อนแล้วก็มาเจอทั้งกลุ่มที่ฟัง
คุณจะเจอสองกลุ่ม
อ๋อค่ะก็คือต้องแยกออกเป็นสองกลุ่มใช่ไหมคะพระอาจารย์ก็คือทั้งกลุ่มที่ไม่ฟังแล้วก็มาเจออีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มฟัง
อ่าฮะใช่ มันเป็นกลุ่มเดียวกันไม่ได้เพราะมันมีการประพฤติหลีกเลี่ยงกับไม่ประพฤติหลีกเลี่ยงไง คนที่ประพฤติหลีกเลี่ยงแล้วอยู่ในประพฤติไม่หลีกเลี่ยงในคนเดียวกันมันจะใช่เหรอ ใช่ไหมแล้วมันจะเรียกไอ้คนนี้ว่ายังไง ตก <laughs> ลงมันประพฤติหลีกเลี่ยงหรือไม่หลีกเลี่ยงกันแน่มันก็ต้องเป็นคนละคนกันไงใช่ไหม สองกลุ่ม
ก็คือเท่าที่จับใจความใช่อย่างนี้ไหมคะอาจารย์เหมือนกับว่าสมมุติว่าเรา ปฏิบัติมาจนถึงจุดหนึ่งแล้วอะค่ะแล้วเหลือแค่เฉพาะตรงวิญญาณ แล้วคราวนี้ก็เหมือนกับการที่จะดูแบบเหมือนละไอ้ตรงส่วนวิญญาณเท่ากับว่าเราจะเป็นผู้สอนได้แล้วใช่ไหมคะพระอาจารย์แล้วก็
คนประเภทนี้เขาเป็นผู้สอนแล้วล่ะ เข้าอรูปสัญญาได้นี่มันไม่ธรรมดาแล้วนะ ใช่ไหม ในครั้งพุทธกาลพวกนี้เป็นไงอาลาลดาบสอุทกดาบสพวกนี้โอ้ลูกศิษย์มากมายแล้ว พวกนี้ต้องมีคุณสมบัติพิเศษอะไรที่พูด มีคนศรัทธาพูดง่ายๆอ่ะใช่ไหม สอนอะไรนี่มีคนศรัทธาละเข้า มาฝึกมาเป็นลูกศิษย์ลูกหาใช่ไหม แต่เขาจะเลิศไหมล่ะ ถ้าเขาไม่หลุดพ้นโดยรู้หลักตรงนี้ ใช่ไหม เนี่ยอย่าง อุทกดาบสเนี่ยหรืออาลาลาดาบส พอผู้เจ้า ได้ ก็โอ้โหสรรเสริญเยินยอผู้เจ้านะ พยายามเอา มาอยู่ด้วยกันนะ มาขึ้นเทียบชั้นกันเลยอย่างเงี้ยนะก็เอาอกเอาใจอย่างไรก็ถูกความยินดีรั่วรดมา นี่ไง ใช่ไหม แต่ผู้เจ้าเคยเอาเอาใจใครมาใหม่ นะ พระอรหันต์นะ นะ ทำผิดนะอัดสน่วมเลยใช่ไหมเนี่ย ภารทวาชะ ถูกตำหนิเหาะขึ้นไปเอาบาตรบนยอดไม้สั่งประชุมสงฆ์หมดเลยโอ้โหตำหนิภารทวาชะใช่ไหมไปทำมาจริงเปล่าจริงการกระทำของเธอนั้นไม่เหมาะไม่สมไม่สมควรไม่ใช่กิจของสมณะใช้ไม่ได้ไม่ควรทำโอ้โหมาเป็นชุดเลย ใช่ไหม เนี่ย ไม่ได้เอาใจใคร เอาตามธรรมตามวินัยไงเข้าใจไหม